พ่อเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้พ่อก็ได้ยินเหมือนกันเราไปดูกันไหมหมูเด้งหมูเด้งไปดูด้วยนะ โอเคไหมครับ โอเคครับโอเคครับไปดูกันเถอะมาอยู่ไปดูไหม
ไปดูค่ะหนูเป็นที่มันเยอะนะคะ
โอเคค่ะ
หนูเจอซอมบี้
เหรออยู่ไหนลูก
อยู่นู่น
โอเค เห็นซอมบี้ไหม
เห็น
อยู่ตรงไหนลูก
ตรงหน้าประตู
โอ้โหมันมีกี่ตัวครับ
100,000
ว้าย <laughs> เราทำยังไงเราจะยิงหมด ปืนไม่มีลูก จัดการเลยพี่ยู
หนึ่งตัว
โอ้โห
นี้ ตรงกระสุน
จึ๊บโอ้โหชักยิงใหม่ เย้ในที่สุดเราก็ชนะซอมบี้แล้วครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ